Ready? Five, four, three, two, one, go. Round one. Three, two, one, stop. Round two. Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วนะคะ กับรถบ้านราคาหลักหมื่นนะคะ วันนี้แม่ค้ามีรถสวยราคาหลักหมื่นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมได้ตัดสินใจเลือกซื้อกันอีกแล้วนะคะ นี่นะคะคันนี้เลยเป็น Honda City ปี สองพันสาม นะคะ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะคะ พี่ช่างเพิ่งขับมาถึงอู่จอดที่อู่แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ สดๆร้อนๆเลย ก็แม่ค้าก็มาทำคลิปให้อ่าท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันก่อนนะคะ ว่าสภาพเดิมๆของเราเอามาก็ประมาณนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้เลยนะคะ เกียร์เกียร์ดีนะคะ เกียร์ไม่เข้าลื่นๆ ไม่กระตุกไม่กระชากนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ นี่นะคะ คันนี้แม่ค้าเปิดราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทนี่คือพร้อมทำสีให้ทั้งคันเลยนะคะ พี่ช่างก็จะทำสีทั้งคันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ตำหนิก็คือมีแค่สีอย่างเดียวนะคะ นอกนั้นก็คือโอเคหมดเลย คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้เจ็ดสปีดนะคะ เป็นเครื่อง วีเทค เครื่องเกียร์ช่วงล่างคือพร้อมใช้เลย แอร์เย็นภายในสวยนะคะ ตำหนิแค่สีอย่างเดียวนะคะ ย้ำตำหนิแค่สีอย่างเดียว หกหมื่นเก้าพัน บาท แม่ค้าทำสีให้เลยนะคะ ทำสีให้ทั้งคันเลย อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะ นี่นะคะ ภายใน ภายในยังสวยอยู่เลยนะคะ ถึงจะเป็นปีเก่าปี สองพันสาม นะคะ แต่ภายในยังสวยนะคะ รุ่นก็ยังไม่ตกรุ่นนะคะ ก็คือใครมีงบหารถราคาหลักหมื่นนะคะ แม่ค้าแนะนำคันนี้เลยนะคะ หรือใครต้องการที่จะเอาไปอ่าเก็บสีเองนะคะ แม่ค้าก็ขายให้นะคะ ห้าหมื่น กว่าบาท จะลดค่าทำสีให้นะคะ นี่นะคะ ภายในสวยนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ เป็นเกียร์เจ็ดสปีดนะคะ ปรับพวงมาลัยได้นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้เลยนะคะ ภายในสวย แอร์เย็นเพลงมีฟังนะคะ เบาะไม่มีขาดนะคะ นี่นะคะ ภายในนะคะ สวยๆเลยนะคะ เพิ่งขับมาถึงยังไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างนะคะ ก็คือมาถึงปุ๊บก็ทำคลิปให้ลูกค้าได้ดูว่างานดิบๆที่เราเอามาก็คือแบบนี้เราจะเน้นเครื่องเกียร์ช่วงล่างไว้ก่อนนะคะ คือสีพี่ช่างก็จะมาเก็บเองได้นะคะ แต่คันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทนี้พี่ช่างเขาทำสีให้เลยนะคะ เก็บสีให้ทั้งคันเลยนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาท ท่านซื้อไปเอาไปโอนอย่างเดียวเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราลองไปดูห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องแห้งๆนะคะ คันนี้ขับไกลได้เลยนะคะ สนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะคะ ที่อู่พิมลวัดไร่นะคะ อู่พิมลวัดไร่อยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สอง สาม แปด สามเก้าศูนย์สองแปด นะคะ แม่ค้ายินดีตอบทุกคำถามนะคะ นี่นะคะ ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเดิมนะคะ คานหน้าเดิม ไม่มีชนหนักนะคะ คันนี้ไม่มีประวัติชนหนักนะคะ นี่นะคะ ไม่มีปัญหาความร้อนนะคะ เครื่องยังไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ย้ำยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ คือมาถึงเราก็ทำคลิปให้ลูกค้าดูเลยนะคะ นี่นะคะ สนใจก็เข้ามาดูมาทดลองขับได้นะคะ ที่อู่พิมลวัดไร่นะคะ อู่พิมลวัดไร่อยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ แม่ค้ายินดีตอบทุกคำถามนะคะอ่าโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ หรือจะขอรูปเพิ่มเติมนะคะ โทรมาเลยนะ แชทมาเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้รถจอดอยู่ที่อู่พิมลแล้วนะคะ สนใจก็มาดูมาชมกันได้เลยค่ะ